สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันใหม่อีกครั้งนะคะสำหรับคลิปวิดีโอ วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง วันนี้จะเสนอความรู้เรื่อง การแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการค่ะ การแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการนั้นนะคะ เป็นการแลกเปลี่ยนกันเพื่อนำสินค้าหรือว่าสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆเนี่ยนำมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นในเรื่องของของกินอาหารเสื้อผ้า แล้วก็สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆในชีวิตประจำวัน ก็จะมีการแลกเปลี่ยนหมุนเวียนนะคะ ซึ่งรูปแบบของการแลกเปลี่ยนสินค้าเนี่ยเรามีกันมาตั้งแต่ในสมัยอดีตนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างว่ารูปแบบของการแลกเปลี่ยนสินค้า แต่ดั้งเดิมนั้นน่ะเขามีมาเป็นลักษณะใดค่ะ แต่ก่อนนะคะคนเราเนี่ยก็จะตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนอยู่ในท้องถิ่นพื้นที่ต่างๆนะคะ ซึ่งคนไทยเรานั้นน่ะนะคะ อาชีพส่วนใหญ่ก็เป็นอาชีพทางการเกษตรนะคะ เพาะปลูกเลี้ยงสัตว์นะคะ เมื่อผลผลิตทางการเกษตรนะคะ ได้ผลผลิตใดมา ก็จะนำมาใช้เป็นอาหารนะคะ แต่ละคนแต่ละบ้านก็จะมีพืชผลทางการเกษตร อาจจะเหมือนกันหรือแตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นผู้คนประชาชนเหล่านั้นน่ะก็จะมีความต้องการในผลผลิตทางการเกษตรนะ แต่ในสมัยก่อนเนี่ยก็จะนำผลผลิตของตนเองที่มีความแตกต่างกับคนบ้านอื่นเนี่ยนำมาแลกเปลี่ยนกันนะคะ เพื่อตอบสนองความต้องการของแต่ละคน แต่ในปัจจุบันนี้นะคะ ความต้องการของคนเราเนี่ยเปลี่ยนไป และเพื่อความสะดวกนะคะปัจจุบันเราก็จะใช้เงินเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้านะคะก็เรียกว่าการค้าขายโดยมีข้อกำหนดว่าสินค้าแต่ละอย่างเนี่ยจะมีราคาแตกต่างกันไปแล้วก็นำเงินมาซื้อสินค้านะคะเพื่อให้เกิดความสะดวกสบายก็จะใช้เงินแทนการแลกเปลี่ยนสินค้าซึ่งกันและกัน รูปแบบการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการรูปแบบที่หนึ่ง เป็นการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการโดยไม่ใช้เงินเป็นสื่อกลาง ถ้าเราจะดูจากภาพนี้นะคะนะคะคนสองคนนี้นะคะมาจาก สองบ้านสองครอบครัวนะคะ ครอบครัวที่หนึ่งเนี่ยก็จะมีผลไม้ของที่บ้านนะคะไว้รับประทานนะคะแต่ว่าผลผลิตมีมากนะคะก็จะนำผลไม้ของตนเนี่ยมาแลกเปลี่ยนกับบ้านอื่นที่ปลูกผักนะคะ บ้านที่ปลูกผักนะคะก็นำผักมาแลกเปลี่ยนกับบ้านที่มีผลไม้นะคะทำให้ ได้รับประทาน ผลไม้ของตนเองแล้วก็ได้ผักของเพื่อนบ้านด้วยนะคะ บางบ้านเกษตรกรนะคะเป็นผู้เลี้ยงสัตว์อาจจะเป็นเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่และในขณะเดียวกันนะคะก็จะมีไข่ใช่ไหมคะส่วนบ้านอื่นอาจจะมีอาชีพทางเป็นชาวประมงจับปลานะคะแล้วก็นำปลาที่ตัวเองจับได้เนี่ยมาแลกเปลี่ยนกับบ้านที่เลี้ยงเป็ดไก่นำไข่ไปรับประทานนะคะอันนี้เป็นรูปแบบของการ แลกเปลี่ยนสินค้าหรือผลผลิตทางการเกษตรที่แต่ละบ้าน ทำได้ค่ะ ต่อมานะคะรูปแบบที่สองก็เป็นการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการตามความต้องการที่มีมากนะคะแล้วก็มีความแตกต่างกันเพราะฉะนั้นจึงได้กำหนดให้มีเงินนะคะใช้เป็นสื่อกลางเพื่อที่จะนำมาซื้อสินค้าต่างๆตามความต้องการนะคะอย่างในชีวิตประจำวันเนี่ยเด็กๆเมื่อมาโรงเรียนนะคะก็จะได้รับค่าขนมจากคุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็นำเงินค่าขนมนั้นนะมาซื้อสินค้าต่างๆซื้อขนมซื้ออุปกรณ์การเรียนเครื่องใช้ต่างๆนะคะโดยนำเงินมา ใช้จ่ายมาซื้อสินค้าค่ะ การนำเงินไปแลกกับสินค้าหรือบริการเนี่ยเราจะเรียกวิธีการนี้ว่าการซื้อนะคะใช้เงินนะแล้วก็ไปซื้อสินค้าตามความต้องการของเรานะคะ ส่วนอีกรูปแบบหนึ่งก็คือผู้ที่นำสินค้าหรือบริการต่างๆเนี่ยอย่างเช่นพ่อค้าแม่ค้าก็นำสินค้าของตนเองเนี่ยมาขายนะคะให้กับผู้ที่ต้องการสินค้าตรงเนี้ยนะลูกค้าก็จะใช้เงินมาซื้อสินค้าเรียกว่าการค้าขายหรือการขายค่ะ ค่ะอันนี้เป็นตัวอย่างของ การแลกเปลี่ยนสินค้าที่ไม่ต้องใช้เงินนะจากภาพนี้นะคะเกษตรกรหรือว่าชาวนาที่มีผลผลิตเป็นข้าวนะคะก็จะนำข้าวที่ตัวเองปลูกได้นั้นไปแลกกับปลานะ เมื่อแลกกันไปเรื่อยๆนะ มีการเปลี่ยนแปลงไปเพราะว่าชาวประมงเนี่ยไม่ต้องการที่จะทานข้าวแล้วนะคะเพราะว่ามีข้าวมาหุงกิน เพียงพอแล้วแต่ตรงนี้ชาวประมงนะต้องการที่จะนำปลาของตัวเองเนี่ยไปแลกกับ เป็ดไก่หรือไข่นะที่ คนในครอบครัวอยากจะรับประทานนะคะ หรือว่าในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะชาวประมงเนี่ยนำปลาที่ตัวเองจับได้นะไปแลกกับเป็ดหรือไก่แต่ว่า คนเลี้ยงเป็ดไก่เนี่ยไม่ต้องการปลาแต่ช่วงนี้ นะคะอยากที่จะได้ข้าวมาไว้รับประทานนะคะต้องการที่จะนำเป็ดไก่หรือไข่เนี่ยไปแลกกับข้าวของชาวนานะเราจะเห็นได้ว่าสถานการณ์ลักษณะแบบนี้ เริ่มมีความต้องการที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นการที่จะนำผลผลิตนะคะหรือว่าสินค้าทางการเกษตรของตัวเองเนี่ยไปแลกนะมันก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปเพราะว่ามีความต้องการที่ต่างกันความต้องการที่หลากหลายแตกต่างกันออกไป นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงเกิดเป็นการแลกเปลี่ยนสินค้า นะโดยที่จะใช้เงินนะคะเพราะฉะนั้นคนในชุมชน ที่มีประชาชนเพิ่มมากขึ้นก็ย่อมจะเป็นที่ การต้องการต่างๆเนี่ย ไม่ตรงกันแล้วนะเพราะฉะนั้นคนในชุมชนนะมีความต้องการสินค้าไม่ตรงกันนะจึงได้กำหนดให้ใช้เงินเป็นการแลกเปลี่ยนสินค้าหรือว่าเป็นการซื้อสินค้าต่างๆตามความต้องการการใช้ประโยชน์ของแต่ละครอบครัวนะคะ
การแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ
สวัสดีครับน้องๆทุกคน วันนี้ก็ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาให้เรียนรู้กันเช่นเคยครับ ก่อนอื่นเราไปทบทวนเรื่องราวที่เรียนกันไปในครั้งที่แล้วกันก่อนนะครับ น้องๆครับ การออมเงินก่อให้เกิดประโยชน์มากมายเลยนะครับ ทั้งต่อตนเองและต่อผู้อื่นครับ ก็คือช่วยให้เรารู้จักประหยัด มีเงินไว้ใช้เวลาที่จำเป็น ใช้ซื้อสิ่งของที่ต้องการได้ เอาล่ะครับ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้น่ารู้ไม่แพ้กัน แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปติดตามกันเลยครับ น้องๆรู้จักการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการกันไหมครับ รู้ไหมครับว่าทุกวันนี้มีการแลกเปลี่ยนกันเยอะแยะมากมายเลยครับ ที่มีการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการนั้น ก็เพราะการดำรงชีวิตของทุกคนจำเป็นที่จะต้องใช้สินค้าและบริการต่างๆ เพื่อมาใช้ในชีวิตของเรานะครับ ซึ่งสิ่งของทุกอย่างที่เราต้องการนั้น เราไม่สามารถผลิตได้หมดทุกอย่าง จึงได้เกิดมีการแลกเปลี่ยนสิ่งของกันขึ้นมา
ความหมายของการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการนั้น ก็คือการนำสินค้าและบริการมาแลกเปลี่ยนกันและกันนั่นเองค่ะ ที่เราต้องมีการแลกเปลี่ยนกัน นั่นก็เพราะว่า สภาพแวดล้อมแต่ละที่มีความแตกต่างกัน ความสามารถในการผลิตสินค้าและบริการจึงแตกต่างกัน ถ้าอะไรที่เราไม่สามารถผลิตได้ เราก็ต้องมีการไปแลกเปลี่ยนกับคนอื่น ฉะนั้นการแลกเปลี่ยนทำให้ได้สินค้าและบริการตามความต้องการ เช่น มีคนเอาไข่ไก่มาแลกกับเสื้อผ้า อันนี้ก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนค่ะ ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆลองบอกว่ามีอะไรบ้างที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนกันบ้างครับ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับน้องๆ อย่างเช่น บ้านหนึ่งมีการทำนาเกี่ยวข้าว ส่วนบ้านข้างๆปลูกผัก ทำสวนมีผลผลิตเป็นผักผลไม้ ถ้าบ้านที่ปลูกผักต้องการมีข้าวกิน ก็อาจจะนำผักผลไม้ไปแลกข้าวกับบ้านที่ทำนาครับ ส่วนบ้านที่ทำนามีข้าวอยู่แล้ว แต่อยากได้ผักผลไม้มาทำอาหารก็จะนำข้าวไปแลกผักผลไม้เหมือนกันครับ นี่คือการแลกเปลี่ยนสินค้ากันนั่นเองนะครับ
น้องๆจะเห็นแล้วนะคะ ว่าการที่มีการแลกเปลี่ยนสินค้าเกิดขึ้นมา นั่นก็เพราะเราไม่สามารถผลิตสินค้าได้เองทุกอย่าง เราจึงต้องมีการนำของไปแลกกับผู้อื่นค่ะ เพื่อให้ได้สิ่งที่เราต้องการค่ะ แต่ปัจจุบันความต้องการของคนมากขึ้น คนก็มีจำนวนมากขึ้นทำให้การนำสิ่งของมาแลกกันอาจจะยุ่งยากและไม่สะดวก ปัจจุบันจึงได้มีการใช้เงินมาเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้าค่ะคือจากที่เราจะต้องเอาสิ่งของไปแลกกับสิ่งของ บริการไปแลกกับบริการ เราก็จะใช้เงินมาแลกเปลี่ยนสิ่งของเหล่านั้นแทนค่ะ
ส่วนบริการแลกเปลี่ยนการบริการนั้นก็อย่างเช่น บ้านหนึ่งต้องเกี่ยวข้าว แต่ที่นามีมากก็ต้องให้คนเพื่อนบ้านพื้นที่ใกล้เคียงมาช่วยกันเกี่ยวข้าวครับ ส่วนเวลาที่บ้านอื่นต้องเกี่ยวข้าวเหมือนกัน ก็จะมีการเข้าไปเกี่ยวข้าวให้ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเช่นเดียวกันครับ เข้าใจกันหรือเปล่าเอ่ย
ให้น้องๆคิดนะคะ ว่าข้อความใดกล่าวได้ถูกต้อง และข้อความใดกล่าวไม่ถูกต้องค่ะข้อหนึ่ง เงินใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน ข้อสอง สภาพแวดล้อมแตกต่างกัน ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการเกิดขึ้น ข้อสาม การใช้สิ่งของแลกเปลี่ยนกันสะดวกกว่าการใช้เงินเป็นสื่อกลาง
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนรู้ถูกรู้ผิด
ให้น้องๆคิดนะครับว่าเรื่องราวใดบ้างเป็นการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการครับ พัดแบ่งขนมให้เพื่อนๆกิน พลอยนำเงินไปซื้อขนมที่ตลาด พ่อให้เงินเบิ้มยี่สิบบาท แม่พลอยนำเงินไปจ่ายค่าไฟฟ้า ครูการดานำผลไม้ไปฝากแม่ที่บ้าน ได้เวลาเฉลยกิจกรรมกันแล้วครับน้องๆ ข้อสองและสี่เป็นเหตุการณ์ที่เป็นการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการครับ เนื่องจากข้อสองพลอยนำเงินไปซื้อขนมที่ตลาดถือเป็นการแลกเปลี่ยน เนื่องจากพลอยได้นำเงินไปแลกกับขนมกับแม่ค้าที่ตลาดนะครับ ข้อสี่แม่พลอยนำเงินไปจ่ายค่าไฟฟ้า ถือเป็นการแลกเปลี่ยน เนื่องจากแม่ได้นำเงินไปแลกกับการบริการไฟฟ้าครับ ข้อหนึ่ง ข้อสาม และห้า ไม่ถือเป็นการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการนะครับ เนื่องจากข้อหนึ่ง พัดนำขนมไปแบ่งเพื่อนๆ ถือเป็นน้ำใจครับ เพราะว่าพัดไม่ได้ต้องการที่จะนำขนมไปแลกครับ ข้อสาม พ่อให้เงินเบิ้ม ยี่สิบบาท ถือว่าให้ด้วยน้ำใจและเป็นการเลี้ยงดูลูกนะครับ เพราะว่าพ่อไม่ได้ต้องการนำเงินไปแลกเปลี่ยนครับ ข้อห้า ครูการดานำผลไม้ไปฝากแม่ที่บ้าน ถือว่าเป็นการให้ด้วยน้ำใจ และเป็นการเลี้ยงดูพ่อแม่นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ ตอบกันถูกต้องหรือเปล่าเอ่ย หมั่นทบทวนบทเรียนที่ได้เรียนไปแล้วบ่อยๆนะครับ เราจะได้เป็นเด็กเก่งครับ น้องๆครับ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะสร้างสินค้าทุกอย่างตามที่ต้องการได้ เราจึงต้องมีการไปแลกเปลี่ยนสิ่งของหรือสินค้าที่เราไม่มีกับคนอื่น อาจจะเป็นการแลกเปลี่ยนของแลกกับของ หรือว่าจะนำเงินไปแลกกับของ ก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนด้วยกันทั้งนั้นนะครับ ในครั้งหน้าจะเป็นเรื่องราวของสินค้าและบริการที่ได้มาโดยใช้เงินซื้อและไม่ใช้เงินซื้อ จะเป็นยังไงนั้น น้องๆต้องคอยติดตามนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
สำหรับเนื้อหาความรู้นะคะในการแลกเปลี่ยนสินค้านั้นเราจะเห็นได้ว่านะคะอาจจะมีรูปแบบมาตั้งแต่สมัยดั้งเดิมก็คือ นำผลผลิตหรือนำสิ่งที่บ้านหรือครอบครัวของเราเนี่ยผลิตได้ปลูกได้นะคะหรือว่าเลี้ยงสัตว์แล้วก็ มีไข่เป็ดไข่ไก่เนี่ยนะแต่ละบ้านก็จะนำไปแลกเปลี่ยนแบ่งปันซึ่งกันและกันนะคะแต่ต่อมานั้นเนื่องจากว่าประชาชนเนี่ยในชุมชน เพิ่มจำนวนประชาชนมากขึ้นนั้นความต้องการต่างๆเนี่ยก็จะแตกต่างกันนะคะแล้วก็มีการผลิตสินค้าต่างๆเนี่ยนะแต่ก็อาจจะนำมากำหนดเป็นราคาต่างๆนะคะแล้วก็ ใช้เงินเป็นสื่อกลางในการที่จะไปซื้อสินค้าและบริการต่างๆตามความต้องการของประชาชนแต่ละคนนั้นรูปแบบของการแลกเปลี่ยนสินค้าต่อสินค้านะคะก็จะหมดไปในทุกวันนี้เราก็จะเห็นภาพนะคะการที่ผู้คนนำเงินไป จับจ่ายใช้สอยซื้อสินค้าแล้วก็รับบริการนะดังเช่นที่ได้ดูจากคลิปวิดีโอนั้นนะคะก็หวังว่าเนื้อหาความรู้วันนี้ก็ได้ให้ความรู้กับเด็กๆอย่างที่บอกไว้ว่าต้องหมั่นทบทวนบทเรียนอ่านหนังสือแล้วก็อาจจะดูคลิปวิดีโอซ้ำอีกเป็นการทบทวนได้นะคะ และเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ